แต่งงานด้วยกันเสียที อ้ายนี้ถ้ามาจากเมินฮักสาวเหลือเกิน
ไปหาเงินเฮียก่อน
ไปหาที่ไหนอ่ะ
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
สาวสาวอ้ายคนจนจน บ่มีรถยนต์ขี่ควายน้องเห็นใจอาย
ไปขายควายเฮียก่อน
เนาะขายแล้วเนาะ
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ขายควายได้เงินสามพัน
ชีวันนี้จะไปเล่นน้ำกันนะครับ โอ้
แต่งัวไถนาสอง
ไปขายงัวเฮีย
นี่
ปิดประตูบ้านแต่หนูไปปิดให้
อืม อืม ไปแล้วไปแล้ว ไปน้ำตกขุนกรณ์กันนะครับ อืม
ไม่ปิดบ้านเหรอ
เอา
ขายงัวได้
ไม่ปิดประตูบ้านเหรอ
เสียดายบ่ได้ไถนาน้องคงบอกว่
นั่นแหละ
ไปขายนาเฮียก่อน
า เอาขายขายหมดหมดเสี่ยงเสี่ยงเหีย
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
พ่ออย่าจอดนะ
เอาเลยเลย
พ่อจะชะลอให้แน่เลย อะ เนทเนทก็เอามาเล่นสงกรานต์
ไปขาย
เนทก็เอามาเล่นว่ะ
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวนะ
ไปเลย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 
น้ำโคตรเย็น
เข้าหูเหตุครับ
พี่เหรอ
ใช่ หาย เข้าหู อื้อเลย น้ำเข้าหู ออกแล้ว
กันแดดน้องหาย
นี่นี่นี่หน้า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 นี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้โห เย้ทำเลยอ่ะ
มาจากเมืองฮักสาวเหลือเกิน
นี่เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย
อะไรอะไร
เย็น เย็น
เออ พี่จังหวะเมื่อกี้หนูเจ็บหลังเลยอ่ะ
ตึบเลยใช่ไหม
ใช่มันทุบหลังหนูเลยอ่ะเหมือนหนูโดนตบอ่ะ ยังเจ็บอยู่เลยเนี่ย ถังม่วงหนูถังส้มอ่ะ
อ้าวร่วงเหรอ อ๋อ
มันโดนตรงนี้หนูอะกลางหลังหนูเลยเนี่ยหนูจุกเลยเนี่ย
อ่ะดูดิอ่ะ
ขายควายได้เงินสามพัน แจ่มจันทร์ให้เหลือแต่งัวไถนาสองตัว
ไปขายงัวเหียก่อน
เอาขายเสียงเสียง
ตอนปะตอนย้อนปะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
วันเที่ยวคน
พี่ทำห่วงยางมาให้หนูนอนกัน
อืม
นอนห่วงยางอ่ะ เล่นห่วงยางเหรอ ใช่นอน
บรรยากาศน้ำตกขุนกรณ์นะครับ อันนี้คือจุดที่สามารถนั่งกินได้เนาะ แต่ถ้าเข้าไปใน ในน้ำตกเลยจะไม่ไม่สามารถที่เอาของกินเข้าไปได้ เดี๋ยวตอนกลับก็ได้
มันไม่มีที่กดกดหรอ
ถ้าหรอ ไอถุงอะ ถุงนี้ถุงนี้ถุงนี้
ยี่สิบหกใช่ไหมพี่
เอาแต่เงินมาเอาเงินมาแต่ไม่ใช่ว่า
หวยออกวันที่สิบหก
ไม่ใช่ว่าแพงนะของถูกๆข้างนั้นอ่ะ
ใช่
เขาขายส่งอ่ะ ตลาดขายส่ง ไปคุยทัดได้แล้วแม่ถ้าเขาบอกตลาดร้านงูเชียงรายไปเห็นมาแล้ว
มีครับไอ้ครับไอ้ตรงนี้เป็นอุทยานแห่งชาติลำน้ำกกครับฟังเติมฟังเติมแต่เป็นเป็นเป็นลำลำน้ำกกครับ ผม ผมจะเอาสแตมมาสแตม มีกะ เราจอจอก่อนรถรถจอรถจอก่อนเอาเอาแต้มเอาแต้ม เอาแต้ม
เฮียก่
ไปหาที่ไหนอ่ะ
ตอนย้อนปะตอนย้อนปะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
สาวสาว
โอเคครับก็เลยระยะทางอีกนิดหน่อยนะครับอีกประมาณสัก สักโลโลนิดๆถึงสองโลประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้เป็นด่านตรวจนะครับห้ามเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อ่ะเห็นหน้าแล้วกัน <laughs> ห้ามเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามานะครับ ถ้าจะกินก็ต้องกินอยู่ข้างนอกเมื่อกี้เนาะ เข้ามาข้างในไม่ได้เนาะเพราะว่าเป็นเขตอุทยานแห่งชาตินะครับตรงนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ถึงแล้วนะครับ อ่า ปากทางเข้าน้ำตกขุนกรณ์เนาะ อ่า อันนี้แค่จุดปากทางเข้านะครับ จะเป็นบริเวณที่จอดรถ เราต้องเดินเข้าไปในน้ำตกประมาณเกือบประมาณโลกว่าๆนะครับ เดินเข้าไปข้างในจุดจุดที่เป็นน้ำตกเนาะ นี่ครับ เข้าห้องน้ำห้องท่ากันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในน้ำตกกันเนาะ
นั่งปูเสื่ออยู่นี่อยากหลับก็หลับ
เนาะ ไม่มีคลื่นเลยเหรอโทรศัพท์ จะได้โทรเข้าเข้ามากันเลย
ไม่มีอะไรที่ลองดูสิ ดูแล้วดูแล้วไม่มี
น้ำตกขุนกรณ์ นี่ มี ร้านค้าสวัสดิการ มีหมด ลูกชิ้นก็มี <laughs> กินอะไร น้ำอ่ะ มีน้ำอ่ามีน้ำด้วย
ลงมาจะได้กินอะไรถูก
เออ
เดี๋ยวมากินสปอนเซอร์
ไป ส้มตำก็มี นี่ <laughs> ไป โอเคครับ อันนี้คือจุดทางเดินขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายป้ายให้ดูว่า
ไม่ได้เอาตังค์ วันนี้เราเสื้อแขนยาวเป็นไร ไงเราก็ดำอยู่แล้ว
นี่จุดทางขึ้นนะครับ น้ำตกขุนกรณ์ ตรงนี้ ป้ายที่คุ้นเคยนะครับ <laughs> มะม่วงอย่างแซ่บ นี่ครับ แผนที่ เส้นทางก็ ประมาณ สองจุดแปด กิโลนะครับ อืม สองจุดแปด กิโล สองจุดแปด โล
มาทางนี้
ตอนนี้แม่มานี้แม่ อ๋อ อันนี้คือเดินถ้าเดินศึกษาธรรมชาติด้วยจะเป็น สองจุดแปด ใช่ไหม แต่ถ้าไปน้ำตกขุนกรณ์อ่ะประมาณ หนึ่งจุดสี่
มันไปน้ำตกเลย
น้ำตกใช่ น้ำตก หนึ่งจุดสี่ ประมาณนี้
เดินศึกษาธรรมชาติเหรอสองจุดแปดอ่ะ
อ่าใช่ น้ำตกประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ตรงนี้ ไม่ชัวร์เหมือนกัน หนึ่งจุดสี่ โล แป๊บเดียว เตรียมรองเท้ามาด้วยนะครับ
โอ้เย็นดีแท้ๆ
เดินสบายเลยเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะชิลจากชิลกว่าทริปเก่าๆก่อนๆที่ไปมาเนาะ ไม่ถือว่าหนักมาก เดินสบายๆนะครับที่นี่ ชิวๆเลยใช่ไหม สบายที่เนี่ย เด็กน้อยที่เนี่ยใช่ไหม
ถ้าสู่อยากกินข้าว
เออ
เดินไปกินมะม่วงไป
ไปไทย
เออ
อ้าวอ้าวอ้าว เดินไม่รอเลย
ถ้าสู่อยากกินปลา
ฟิตฟิตยังฟิตอยู่มาเอามาชิ้นหนึ่ง
ก็ต้องไปหาในห้วย ถ้าสู่ปลูกดอกฝ้ายสู่ได้ใส่เสื้อสวย แต่ถ้าสู่อยากถูกหวย
สถานีสิบสองป่าเปียกป้องกันไฟป่า
ก็เสียใจด้วย
วันนี้น่าจะน้ำเยอะนะเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักเลย
ใช่
บ้านบนดอยบ่มี
ตรงหนักมาสองสามวันแล้วนี่
อืม
แสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันพัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮามี
ทางก็ชันอยู่เนี่ย ถ้าพูดถึงระยะทางหนึ่งสี่เมตรนี่คือถ้ามีเป้ก็ได้เรื่องอยู่เนี่ย
น้ำใจ
ไงบ้าง เหนื่อย
ก็ยังไหวอยู่
เหลือสี่ร้อยเมตรนะครับ
บ้านกาอยู่บนดอยเมฆหมอกลอยเต็มฟ้า อยู่กลางพงพนา ตามภาษาคนดอย ถ้าบ่รวยบ่จน
อีกสามร้อยเมตรนะจ๊ะ
บ่เป็นคนสำออย เกิดเป็นคนบนดอยก็ต้องคอยง้อใคร
ระวังนะเหมือนจะมีตัวคุ้นด้วย ไม่แน่ใจว่าใช่คุ้นหรือเปล่า
บ้าน อยู่ในเมือง
กัดทีนี่คันเลยเนี่ย
กระเบื้องสีใส บ้านก็อยู่กลางไพร ด้วยใบตอง
เป็นดง ป่าต้นไผ่นะครับตรงนี้
สู่ซอบเพลงฝรั่ง ข้าชอบฟังเสียงซึ้ง เอาตึงตึงตะติดตึง ก็ดีซึ้งต้องตา
ถึงแล้วนะครับน้ำตกขุนกร
บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปา
อ่าเป็นน้ำตกที่สูงสุดในจังหวัดเชียงรายเนาะ ความสูงอยู่ที่
บ่มีโฮงหนัง
ไม่แน่ใจ <laughs> ขอไปดูป้ายก่อนแล้วกัน
โฮงนวดคลับบาร์ บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่
ไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีผ่านมาก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ
บ่มีเนื้อสันพัดน้ำมันหอย
อืม
คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮา
สวยเหมือนเดิม เป็นแหล่งต้นน้ำนะครับ ตรงนี้ที่ไหลไปตรง ที่นั่งกินกันอยู่ข้างล่างนะ ป้ายอยู่ตรงไหนนะ นี่ครับ ให้เพื่อนได้เห็นนะครับสวยจริงๆที่นี่ เดินไม่ไกลเดินสบายครับ ถ้ามีโอกาสมาเชียงรายก็ลองมาเที่ยวดูเนาะ โอ้ทำไมทำกันอย่างนี้เนี่ย
เอาไปก่อน
กินแล้วก็ไม่ทิ้งกันเนาะเพื่ออะไรกันเนี่ย
ไหว้
บ้านคนดอยบ่มีแสงสี บ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสัตว์พัดน้ำมันหอย บ่มีดอยซอก
คนเล่นเยอะนะญี่ปุ่นเลยนะ
น้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่ของเรา
อืมเกตลื่นมากไอหิน เจ็บเข่าเลย
พี่ตอนนั้นลมก็แรงขนาดแบบนี้เลยนะ
อ่าอย่างนี้แหละไปไปเดินไปเลย น้ำตกขุนกรณ์ เย็นเย็นเย็น โอ้เย็นมากเลย หันนะแม่ถ่ายแม่ถ่ายแม่
พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
แช่ไปเลย
มีแม่ยิ่งอะไร
แช่ไปเลย
จับ จะนับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อน สน กัน ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องจา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มี
ขอจุ๊บได้ไหม
<laughs> เต็มจอ ไปเดินไป
ขอจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บ ห่วงตัว
โอเคครับเรียบร้อยครับน้ำตกขุนกรณ์ เดินออกมาละ ก็พอพอได้เหงื่อนะครับ <laughs> ชิวๆนะครับที่นี่ ยังไงก็มาเที่ยวกันอะไรกันก็รักษาความสะอาดกันด้วยนะครับเมื่อกี้เจอคนทิ้งขวดด้วย เนาะ ไม่ค่อยดีเลย เอาไม่หายไปไหนละ ไปนู่นละ โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปในเมืองต่อไหม
ประเทศสงกรานต์
เป็นสงกรานต์ต่อนะโอเคเดี๋ยวไปเจอ กันในบรรยากาศสงกรานต์ต่อเลยนะครับน้ำตกขุนกรณ์ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ โอเคครับน้ำตกขุนกรณ์ประมาณนี้เนาะไปละเดี๋ยวเจอกันต่อ
เสียงหนาว
เหตุที่ไม่อยากให้เอารถเก๋งมาเพราะงี้แหละดูสภาพทางดิ แต่ถ้าเรามาเออของคนเออโอเคถังเขียวอะเอาไหม
เอาแบบ เราเบียร์อยู่ไหน
เบียร์ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ไอเบียร์มีในเนี่ยมีแต่เหล้า
เดี๋ยวเรา
เย็นแหละ เย็นแหละน้ำ อะไร พอตอนเย็นมารถก็จังหวะที่เขาเรียกงานรถก็จะเริ่มติด
เอา
อะไร
ล้มล้มรถเลยรถเลยรถเลย
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
เห็นกะหนูแล้วมั้ง
สะใจ
ไม่มีจังหวะเลยไม่มีจังหวะสาเลยจ้ะ
เอา
หลบก่อน
มาร่วมกิจกรรมมาจับใจซื้อของ อาหารตลาดสดนะครับตลาดชุมชนบ้านน้ำโค้งของเราแล้วเราเชิญทุกท่าน มาร่วม ทำบุญพระป่าลอยฟ้าด้วยกันนะครับ
พญานาคพ่นน้ำด้วยนะครับ ไป เอาจะเอาใส่เนี่ย
เลยเหรอ
ใช่
เดียวอ่ะ ไม่ได้กินหรอก
ไม่กิน
เช้าก็กัด ไปกัน
มาเลยครับ
นี่เป็นยังเวียงมานะ
ไห
ไอ้คนเนี้ย
ยังนี่ยัง เมื่อข้างหลังนี่พี่มาเตะบอลตอนเนี้ย
อ๋อ
จะเป็นสนามพี่มาเตะบอลกันข้างหลังนี่
เออ
มีสนามบาสยังอยู่ป่ะ ถ้าสนามบาสไม่อยู่แล้วเขาทุบทิ้งมันจะมีสนามบาส
นี่มาเดี๋ยวแต่นั่นกับแก้ม ความเบาหน่อยเฮ้ย นี่มันลูกของแล้วกันนี่ทำไมยัง
อันนี้อันนี้แม่ครับแม่
สวัสดีค่ะ
อยู่ไหนก็
สวัสดี
อันนี้ของเปิ่นอยู่ ไอโคราช
โคราช
หลับ
แต่นี่อยู่อยู่โคราช
มา
ไปไหนขันขันตักทราย
ตักเลยนะ แม่แม่ตักไปตรงนั้นเดี๋ยวเรารอกันก็ได้ เนี่ยเรามีไหน นี่นี่น้อง
ชอบแม่มัน
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เอาเลยอยู่ไหน มาไปมาไม่เข้าไม่เอาเลย เอาเอาเลยครับเอาเลยครับ
นี่กำลังจะมาตัก
เอาแม่ไปหาแม่พันธุ์แล้วกะ
ไหนบ้างครับ
แม่ไปวะแม่ไปแม่แม่ป้าแม่ไปทาง
ปีแล้วมีทุกข์มีเศร้าพอสิ้นปีเก่าเฮาขอลืมมัน
ใช่กัน
ปีใหม่เมืองเฮา
ไม่ใช่
ใช่
สำคัญ
พอละอ่ะ
ดีม่วนนั้น
อ่ะปาเกตตักมาอ่ะ
ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาต่างไปสู่วัดว่าปากันฟังเทศน์ธรรม ดื่มด่ำผลบุญอุ่นใจ ห่วมงานบุญสุนทานทำดี ประเพณีคนไทยทั่วไปได้
อืม <laughs>
ม่วนใจได้ผลบุญ ปีเก่า
อ่ะ
ไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเถิง
ไป
โอ้โหเขาทำศาลาทำอะไรดีเนาะ
ที่ปอมาช่วยแป่งเขาแล้วนะกะ ที่ปอมาแป่ง
โอ้หลังมุ่น
หลัง
อ้าว
หนัก หนัก
ดำหัวคนเฒ่าคนแก่คุณพ่อคุณแม่เคยเลี้ยงเฮามาครูที่อบรมวิชาขอไปสู่มาไหว้สาความดี
อืม
ฟังกรรมที่เปิ่นปันปอนเฮาอยู่ถาวรยืนยาวร่มเย็น
ไป เจ อ่ะ ยาวนี้ค่ะ
เอาเงินเอาเงินใส่ตู้ให้ด้วยพี่เอาเงิน
อันนี้ของเรา
เอาเงินใส่หยอดใส่ตู้ให้หนูด้วย
ตัวไหน
ตู้นั่นไง
อ๋อตรงนู้นอ่ะอันนี้กันฝั่งนี้มา
กระเป๋าตังค์หนูอยู่ข้างใน สาธุสาธุ
อ๋อเดี๋ยวพี่
คณะสัทธา วัดปะกล้วยถึงสามสี่หมู่บ้านเขาเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จาก คุณแดงนะครับ คุณแดงข้าวสารนะครับ ได้อนุเคราะห์ดนตรีมาร่วมด้วยกันนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านอย่าไปลืมเน้อนะครับ มาร่วมทำบุญพระป่าลอยฟ้าด้วยกันนะครับ เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้าง สาธารณ สาธารณวัตถุนะครับบำรุงพระพุทธศาสนาแห่งวัดปะกล้วยเราต่อไปนะครับเรียนเชิญนะครับ
มีไหมมีใส่ให้มันเต็มมีไหม
ขอขอบคุณมาเลี้ยงน้อง
จบแล้วนะครับสำหรับคลิปเที่ยวเล่นน้ำวันสงกรานต์ในวันที่สองในวันนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยละกันเนาะ ยังไงคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อในวันสงกรานต์ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ